ต่อยมานี่ร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำแล้วครับ <laughs> เพราะฉะนั้นไม่เคยมีกลัวใครครับ
ฉายาซ้ายอ่างทองครับแข้งซ้ายหนักหน่วง อาศัยความเก่าครับวันนี้กงจักรปอเปาอิน ขู่ว่าชากีจะ กลัวไหมครับ
อืม แหมมีแอบต่อโอ้ยโดนถีบครับกงจักร
เสียจังหวะเล็กน้อย
ยังเฉยเฉย มาแล้วครับแข้งซ้ายเริ่มมาหรือยังครับ โอ้โหชากีนี่สันจมูกกันนี่โด่งจริงครับ
แม่อย่างนี้ล่อตาล่อใจศอกของกงจักรจริงๆครับ ขยับไปครับหวดแข้งขวา
โอ้โหโอ้
โอ้โห
ย
มาช้าแต่ชัวร์ครับ
<laughs> หนักหนักแน่นแน่นเน้นเน้นครับ
ไม่ต้องพูดเยอะครับกงจักรบอก ดูกันที่อาวุธดีกว่า
อ่ะ
แต่ว่าตอนนี้ควบใส่อย่างเดียวเลยครับชาคีอาเตกิติ
ก็อาศัยช่วงชกที่ยาวกว่านี่นะครับ แหมกงจักรยังนิ่งครับนานๆมาทีครับ นี่แหละครับ
ระวังหมัดสวนของชาคีด้วยนะครับน่ากลัว ล็อกคอมาครับ
อืมไม่ได้จังหวะครับ
ขยับจะต่อยยังไม่มีจังหวะครับกงจักร ไล่แขนไล่แขนไว้ยังไงดี
อืม กรรมการต้องแยกออกไปก่อนนะ โอ้เตะหลุดครับชากรี โอ้แข้งซ้ายกงจักรครับ โอ้ต้องระวังหมัดชากรีเหมือนกันนะครับแกมาทีนี่มาหลายหมัดนะครับ
วันนี้ถ้าชนะกงจักรได้เนี่ยโหถือว่าขึ้นชั้นเลยนะครับกงจักรนี่อดีตแชมป์ราชดำเนินด้วย อ้าวหลุดครับ หัวไปที่พับใน
แม่ยังโอ้แข้งซ้ายมาครับยังออกน้อยไปหน่อยครับวันนี้ครับกงจักร
เครื่องอาจจะยังไม่ร้อนเลยครับ โอ้โหตอนนี้ก็เป็นฝ่ายชาคลีเลยครับ
มา
ควบออกอาวุธใส่อย่างเดียว ผ่านยกแรกครับ แม่อย่าให้เสียชื่อครับซ้ายอ่างทองเอาโดนหมัดของชาคลีครับ
โอ้โหศอกก็มีแล้วครับกงจักร
เข้ามาครับไต่พับใน อาวุธแกจุกจิกนะครับชาคลีครับ โอ้โหดูดูจังหวะนี้
เตะซ้ายหลุดขวาหลุดไปครับชากรี
เดินเร็วนะครับกงจักรครับเดินไล่เข้าไปหวดซ้าย
หวดซ้าย
หวดอีกทีหนึ่ง ต้องเอาให้ยุบครับต้องเอายุบแต่ระวังศอกนะครับมาแล้วครับศอกกงจักร
โอ้โหศอกขวาก็มีครับกงจักรอ่ะ
เข้าที่เข้าฝักแล้วครับกงจักรครับ
แข่งซ้ายมาครับ
ปักศอก
โอ้โห
อ้าวเครื่องกำลังแรงครับอย่าหยุดครับเดี๋ยวเครื่องมันเย็น เดินลุยเต็มที่เลยครับ
ยกหน้านี่เดินเดินเปิดตัวเต็มสูบแล้วล่ะครับกงจักรครับ จับที่จับทางได้หวดซ้ายไปครับ ตีเข่าซ้ายโอ้ชากรี
โอ้โห
นิ่มหรือยังครับ
เริ่มออกการแซงนิดๆนะครับชาคลี เจอซ้ายอีกแล้ว ล็อกมาวงในเอาชิงตีก่อนครับ มีเข่าสู้
อืมดันดันไปแล้วก็
โอ้ย
ตีเข่าครับ
ตีเข้าไปเหน็บเข้าไป
โอ้แกบอกตัวเองว่าเป็นโกแก่ครับกงจักรมันทุกเม็ดครับ
แน่นอนครับดูจากอาวุธครับมันจริงๆครับ
<laughs>
อ้าวโดนมาของชาคลีเหมือนกันครับวงในแรกคนละที
โอ้ชากรีครับ แหมจะเริ่มจะนิ่มหรือเปล่าครับดูช้าลงไปเลยครับ โอ
เข้ามาเจอ้เข่า
ย
แหมนอกในตอนนี้กงจักรสู้หมดนะครับ ขอให้บอก มาอีกแล้ว เกาะวงในไล่แขน แหมชิงตีก่อนเลยครับชาคลีครับ
โอ้กงจักรก็ต้องระวังเหมือนครับโอ้ยแข้งซ้ายหวดไป กดมาตีได้ไหม
เข้ามาโอ้โห
โอ้ย เสียบเข่าเข้าไปครับกระซวกอีกทีหนึ่ง รอให้กงจักร ลัดมาตีได้ไหมอืมยังตีไม่ได้ครับ โอ้แกต้องดึงกางเกงก่อนครับก่อนเตะ โอ้ชากีมีเด้งตีด้วยครับอ่า โอ้ยกนี้นี่เริ่มแรงกลับขึ้นมาอีกครั้งแล้วครับชากรี โอ้โห <laughs> โดนตีไปเต็มหลังเลยครับ
โอ้โหล็อกในอย่างเดียวแล้วครับกงจักรตอนนี้ตี แต่ดูเรี่ยวแรงของชาคลีนี่ก็ยังมีครับ ยังมีโต้ยังมีเถียงทุกลูกครับหมัดขวาไป ไปไปที่พับในครับกงจักรรวบวงในมาตี แต่ก็พยายามที่จะลดทอนความแข็งแกร่งของชาคลีอาติกริติให้ได้ครับจิ้มซ้ายเข้าลำตัว คลุกวงในแล้วครับ แหมบิดเริ่มไม่ไปเลยครับด้วยความใหญ่ของชาคลีเลยครับ
ไม่เป็นไรครับอาพระประเจียดหลุดนิดหน่อยไม่มีผลอะไรครับ กงจักรง้างอาชาครีชิงเตะก่อนครับกงจักรหวดคืน
ออกมาตั้งรับนะครับกงจักร แต่ทีมงานของชาคลีนี่ก็บอกให้เดินเลยครับต้องเดินเร็วกว่านี้อ้าวขาอ่อน
โอ้ อ้าวโอ้ย แหมเสียหลักไปครับ
แม่เห็นแบบนี้ดีใจชื้นเลยครับชาคลีควบเข้าหา
โอ้
วงในตีไปลุ้นวงในเลยครับ
ก็ อืมก็ยังตีไม่ชัดนะครับกงจักรก็ตั้งกำแพงครับยกเข่าขึ้นมาขวางเอาไว้ โอ้ย
โอ้โห เสียงดังฟังชัดครับแข้งซ้าย
โอ้โหชายโครงด้านขวาของชาครีนี่โอ้แดงไปหมดแล้วครับ
แหมปีเล่นกองรัวแล้วครับ ยังไม่ลดละความพยายามครับชาคลีเดินเข้าไปครับ แข้งขวาดีครับ เข้าไปโอ้ยสายโดนนะครับคงจากลูกนี้
โอ้โหกงจักรหมดหรือเปล่าครับ โอ้ โอ้แล้วก็เป็นกงจักรครับแหมทำได้ชัดเจนจะแจ้งกว่าครับเอาชนะคะแนนไปได้ครับ สมศักดิ์ศรีความเก๋าครับ